ดูอะไรกันดูอะไรกัน มีอะไรเอ่ย
กบกบ
มีด้วยเหรอกบ
กบไม่รู้
ที่มีด้วยเหรอ
มี
มีด้วยเหรอไหนไหนไหน
กบมันอยู่ในรูนี่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาดูซูมได้ไหม
อยู่ไหน อยู่ไหน
ส่องเข้าไป
อยู่ไหน
รูอะ
โอ้อยู่นู่น โอ้เราจะเอายังไงคราวนี้
เออ
เราจะเอายังไงคราวนี้
เอายังไงอ่ะ
ออกมา
มาออกมา
อุ้ยอุ้ย
ตอนแรกมันสิออกแล้วเฮาทำท้าถือคุบลบ
ใช่ใช่กำลังกลับเข้าไปอีก
เข้าออกมา
ตอนไหน
ที่ห้ามนะ
ยังไงยังไงเอา
ออกมาออกมา
เอามา
เอามาเร็วเร็วเร็วเอามามามาลุกไม่ลุกไม่ลุกไม่ออกมา
ออกมา ออกมา
เร็วเร็วเร็ว
ออกมาเอา
ออกออกออก
เอาเอาออกมา
เอิญเอิญออกมีออกกับเข้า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 
เอาเอาลงมาเลย
เข้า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 
เอา
เอิญมีออกกับเข้าเข้าลบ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 
อีบทมันกระทาอยู่
บุด
อีบทมันกระทาอยู่เอาเอาเอา
บุด
ลบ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 
เอาเอาเอา
มาหาจะจับตะกองนี้
เอาเออส่องไฟ
ยัง
ส่องไฟ
ไล่คุบนะมันสิออกอยู่บ่
เอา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 
มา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 อ๋อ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 
ทางดากมันบ่
อืม
อืม
มันลบล่ะ
มันลบ
มันเห็นไฟหลาย
เสียงไฟเยอะ
เอาคุบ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 
เอาแสงไฟออกลูกมาหาแล้วมันมีแต่มัน
สองนาง
มันหันหน้าออกมาเด้อบัดนี้เด้อ
เหรอ
เออ มันเบียน
เหรอ
ออกมาน่ะไม่น่ามันเบียนหันหน้ามันหันหน้าไปทางเฮือน
มันหันมันหันน้ำออกมาสองถือแล้วแล้วมันก็ลุก
ออกมาน่ะแม่มันหันหน้าเข้าละหันมันหันหน้าไปทางกู
คนกับพยักหัวน
เอามันไปทางคนเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าชื่อนะมันเบียนกระโตมันเบิ้ง
ำ
ออกหรือบ่ออกบัวมึงเนี่ยแต่กระปูบ่เอากระปูเข้าไปนี่มัน
มาภรรยา
มันปริยามันอยู่รวมกันอยู่แล้ว
เออ
มันอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวนี้
เขาอยู่ด้วยกัน
เขาเขี่ยหัวมันอยู่นะ
อืม
กูจะกินมึงเอาอย่างมาหยัดไว้วะ
อ๋ออ๋ออ๋อได้เฉยเลยอู้ได้ เอาจนได้ เอาจนได้ โอ้เก่ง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 
มันทั้งจน
เก่งเก่งเก่งเอาจนได้ เก่งเก่งเก่งเอาจนได้ ไม่ปะ